ถึงบ้านแล้วเดี๋ยวจะให้ดูนะว่าแม่ทำป้ายทำซุ้มดอกไม้แบบเวอร์วังอลังการงานสร้าง เหมือนลูกรับปริญญาเนาะ ตดแง่แง่ ไม่ได้ตดถ้าฉันบอกว่าตดมันก็คือตดฉันเป็นคนตรงๆอยู่ละ เมื่อกี้นี่เสียงเบาะ จะตดให้ฟังเอาปะอยากฟังกันมากเหรอ เปิดประตูให้หน่อย คุณแม่เขาแบบทำสีผมใหม่เลย ความอืม
เปล่าเป็นเมียฝรั่ง
น้ำมันค่อนข้างที่จะสามบาท นี่นะคะ Oh my goodness Oh my god แต่จริงๆไม่มีเก้าอี้นะแต่วันนี้เอาเก้าอี้มาไว้ เพราะเดี๋ยวจะแบบ จัดที่ตรงนี้แหละ ช่ำๆเลย ก็บอกไว้ก่อนพวกแกชอบแกงไงชอบหาว่าฉันตด ฉันไม่ได้ร้อนตัว อืม นี่ไงก็มาละ ฮ่า สวยเนาะดูดูดู เนี่ย โอ้โห อืม ทีน่าสามคนเลย ตายหมด ตายหมดจริงๆ Oh my god Oh my god เราจะพาทุกคนนะคะไปเจอ ฝนไม่ตกจ้ะฉันอยู่กลางแจ้งเนาะ ฟ้าใส จะพาทุกคนไปเจอกับหลาน ที่น่ารักของฉัน <laughs> บ้า มีคนถามว่าไปตลาดเมื่อกี้ เอากุ้งไปขายใช่ไหม แรงมากนะพี่กรณ์ร้องไห้ละ เอวา
โอ้ยนาน
เอวา สวัสดีค่ะยัง ไหนโชว์โชว์ดิจะโชว์ skill การเดิน เดินให้ทุกคนดู โอเคโอเคโอเคอุ้ยฮ่าเฮ้ยฮ่า พี่ว่าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะคนนี้ชื่อเวอร์เนียนะคะเป็นลูกของพี่ป๊อกกี้คนนี้ชื่อเอวาเป็นลูกของพี่ออดี้ คนนี้กี่ขวบครับ
ห้าแต่อยู่อนุบาลสอง
เออเป็นไงล่ะพ่อติดอนุบาลสอง คนนี้เอวาลินค่ะสองขวบ แต่งหน้าไหม
ทีน่า
No
ทีน่า
ไม่งงแงจังยังโอเคไม่ยุ่งละจบอารมณ์บัดจอยฮะ
ทีน่า ทีน่า ไปซื้อขนมที่เราจำ
ได้แต่ว่าเดี๋ยวฉันทำน้ำจิ้มช่วยคุณย่าก่อน ได้ไหมรอแป๊บหนึ่งนะ
ขนมอะไร
ขนมเมื่อวานน้องอยากได้ช็อกโกแลตไงแต่พี่แม่บอกว่าเมื่อวานซื้อเยอะแล้วเดี๋ยววันนี้พาไปซื้อใหม่
ว่าเอาด้วย
นี่ต้องให้พี่เวอร์โชว์พี่เวอร์มาโชว์ทุกคนเล่นฮูลาฮูปดิมาโชว์เอวดิให้มันรู้ซะบ้างว่าหลานใคร ความปัง มิสเตอร์ซูปราสองพันสี่สิบ
มิสเตอร์สุภาพ
ไปเริ่ม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะโดนเอวาเอาเอวาออกเลย
โดเอวา
ไม่เอาเอวเอาตรงเอวเอาตรงเอวพี่เวอร์เอาตรงเอว
เอาลงเอว
เอาคอก่อนโอเค เออนะ ขอตรงเอวได้ไหมโชว์ตรงเอวเร็วมีคนอยากดูตรงเอวเร็วๆเออได้เป็นไงล่ะ
ได้
ไป หนึ่งสองไป เอ๊บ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 เอ๊ะเฮ้ยโอ้โหโอ้ยกยกไปไปไปเฮ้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 นี่
เอว่า
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เราทำได้แป๊บเดียวแต่เอวหมูนานว่ะ
เออ เออเป็นไงล่ะ ทำได้แบบเวอร์เปล่า ทำได้แบบเวอร์เปล่ามาแม่
เอาขึ้น มางัดขึ้นมางัดขึ้นมางัดขึ้นมา
เฮ้ยเอาขึ้นมาเฮ้ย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 ฮะอย่าให้ตกฮะฮะฮะเฮ้ยดันเฮ้ยเฮ้ยเยอะเอ้ยเก่งมากเลย
นานไหม
นานมาก เหนื่อยไหม กินน้ำไหมที่นั่นเหนื่อยจังแค่เชียร์เพื่อนอะ
มาม่า บิดเอานะไม่ใช่แกะออกมาเก็บนะ
แกะออกเหมือนกันแล้วเหรอแกะแกะออกเหรอ
ไม่
มีคนถามว่า <laughs> ที่นอนอยู่นั้นแมวหรือแกะ มันคือหมา หมาชื่อมิตา อันนี้คือมุกเหรอ
ที่นอนอยู่นั่นเรียนแกะ
ก็บอกแอะเออ
นาตรีไปถ่ายรูปกันไหมหน้าบ้าน ถ้ามันแดดนะสิมันจะสวย
ฉันโชว์แอะในไลฟ์
ถ่ายกับพี่ทีน่า
แขนได้ไหมพี่ว่าทำตรงแขนได้ไหมมีคนถาม
ตรงไหน
แกว่งไง นี่เป็นไงล่ะมีอะไรที่เวอร์ทำไม่ได้บ้างครับทำแค่นี้ เวอร์ทำได้ทุกอย่างใช่ไหม โอ้ยแบตจะหมด
นาน เคยซื้อแล้วเสีย
นี่ไงลูก
แล้วทำไง
ที่นั่น
บอกเขาให้เขาโอนมา
ทำไมแบบแรกเป็นกระต่าย ตอนนี้มีตังค์เป็นทุกอย่าง
เฮ้ย
ยกเว้นหมา
ยกเว้นหมา มีตังค์
นะ นะ
มีตังค์มอมแมมมากเลย
นะ โน โน
โอเคครับ
ไอ้ว่าเอ้ยวันนี้
เอ้า
มีตังค์แก่แล้วนะทุกคน ปีนี้ก็สิบสองละ
โอ้ยการ์ตูน
มันเหมือนฝรั่งเลยอะ
ฝรั่งผลไม้อะนะ
เปล่าเมียฝรั่ง
ก็เป็นเมียฝรั่งเราสู้
อย่านะนาตาลี
อย่านะ
เธอว่าฉันเป็นใคร ฉันเป็นแม่นางงามนะ
ซื้อให้ใหม่ปะล่ะ
แม่นางงามนะเนี่ย
อย่าบอกดู ชาร์จไม่เข้าอ่ะ
เอา
ฮะ ใครเหยียบหรือเปล่าที่ชาร์จแบตเตอรี่นั่นน่ะ
เฮ้ยอ่ะ
เอ้ยเข้าแล้ว เหมือนลักกี้ร่างทรง อย่าเหมือนเลยเหอะ
ใคร
มีตังไง เคยดูร่างทรงไหม
อ๋อ
ที่มันโดนกินอะ
แผลเอวาที่โดนมีตังกัดหายแล้ว
ชาร์จละ
หายแล้ว เออมีแผลเป็นอยู่
มันฮูลฮูมันเล็กไป it's too small for me to do it มันฮูอันใหญ่เราอยู่ไหนอะ
เอ้ยข้างห้องข้างนอก
เมื่อเมื่อไอ้
แบตมันจะหมดขอชาร์จแป๊บ
จวง
แล้วเมื่อคืนนี้ก็แล้ว
เอวายังฉี่ขา
Please speak English.
ได้
Hi.
ทำเนาะโตแล้ว
เออต้องเข้าละโทรศัพท์แบบ แบตเสื่อมมากสู้ชีวิตยิ่งกว่านางงามอ๋อ อ่านไปแล้วก็มีใจสามร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีขึ้นทุกอย่างค่ะ ไม่ไม่ใช่ดีขึ้นทุกอย่าง ดีขึ้นแค่ไม่มีไข้แต่ว่าแบบเจ็บคอยังเจ็บอยู่ แล้วก็เสียงยังเป็นกระเทยอยู่ แล้วก็ ปวดหัวบ้างนิดหน่อย
โอ้ทำแบบนี้เลย
โอ้ยทำไมขนตาเป็นอย่างเงี้ย
พี่เวิร์ด
เวอร์มันจะโดนทีน่า ขอร้องละ ถือว่านี่คอ
โอ้ยโดนหัว
พี่เบอร์ครับมาหาย่าแล้ว
ใช่ค่ะ
วันนี้นอนกับย่าอีกไหมลูก
งานระเบียบจบแล้วเนาะ
โอ้โอ้ my goodness โอ้โอ้
Oh my god.
เสื้อผ้าวันนี้วันที่เท่าไหร่
อะไร ชอบเสียงอีกค่ะ
วันที่หก
ไม่ต้องทำเสียงเพิ่มอีกนะคะ
วันที่ห้าวันที่สี่
เธอ
วันที่สอง
ฮะ
เออวันที่สอง
ยังไงนะ
วันที่ยี่สิบแปดแล้ว
มาอเมริกาโดยสาวคิด น่าจะอีกนานเหรอ แฟนมีแฟนพี่ต้องมา ถ้าแฟนไม่มากับพ้องแฟนไม่ใหม่ แฟนที่น่านะคะ น่ารักปะ ฮ่อ
ขี้เดียดของตัวเอง
เป็นไรอ่ะ วุ่นวาย
อิตาลีจ๋าชงกาแฟ
เอวาอย่าทำของพี่ I don't know.
เป็นอะไร
เป็นไรอ่ะ
ร้องไห้
ว่าทำได้
โอ้โห
นอนปะ
สุดปังไปเลย
กินจะค่ำอยู่
กินอะไร
เหลืออีกสองอัน
ขนม
ต้องทำ
ขนมคลีนไม่กินหรอก
โอ้ไฟค่อนข้างจะสกปรก เอามาสิมาเล่นกับนาน่ากับ
แฟนมี
พี่เวอร์ไหม
ง่วง
ง่วงนอนยังไม่ได้นอนกลางวันเริ่มละ
แฟนพี่ มีมา ลองไม่เป็นนะ
ตาก็สวย
ฮอตวิก
ไปนอนกินนม
เลิกแกงก่อน
เอา เอวลิน
นะ
เป็นอะไรเป็นอะไรวะ
เอวาเลน